กินดีดูดีสุขภาพดีรายได้ดีที่นี่เติมฮักฟาร์ม วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก็บไว้ในความทรงจำ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิป วิดีโอของทางเติมฮักฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางเติมฮักฟาร์มขอนำเสนอ ผลผลิตทางการเกษตรของเติมฮักฟาร์มที่ ผลิตไว้นะครับในฟาร์มนะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีมานานแล้วนะครับเป็นพืชที่ อยู่คู่คนไทยมานานแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เป็นส่วนผสมของ อาหารทั้งอาหารหวานอาหารคาวนะครับ เขาก็คือนี่ฮะ สับปะรดครับ สับปะรดหรือหมักนัด หมักนัดสับปะรดนะครับ สับปะรด ของไทยนี่แหละครับ อันนี้เป็นพันธุ์มาจากสกลนครนะครับ เขาเรียกว่าสับปะรดหม้อนะครับ รูปร่างเขาจะอ้วนๆนะครับ เหมือนหม้อนะครับ อันนี้พิเศษหน่อยนะครับ ไม่ทันนะครับ ถ้าเมื่อวานนี้มาจุดธูปน่าจะทัน <laughs> พิเศษก็คือเขา จะมี หน่อเขาเยอะนะครับ ข้างบน ลูกเขาจะมีหน่อนะครับเขาเรียกว่าหน่อหรือเปล่า อาจจะเรียกผิดนะครับ เนี่ย มีอยู่หกอันนะครับเห็นไหมครับ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเนี่ย น่าจะเป็น ความผิดปกติของเขานะครับ ทำให้เขาเกิดเยอะนะครับเพราะว่าปกติแล้วเขาจะมีแค่หน่อเดียวขึ้นมานะ ซึ่งตรงนี้นะ เราสามารถใช้ขยายพันธุ์ได้นะครับก็คือ พอลูกข้างล่างเขาสุกนะครับ เขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองๆนะครับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ สุกปุ๊บแล้วก็ ตัดไปรับประทานแล้วก็ ตัวนี้เราสามารถหัก ไปชำ เพื่อต่อพันธุ์ได้นะครับ เป็นพันธุ์ตรงไม่กลายพันธุ์นะครับ นี่นะครับ การดูแลไม่ยากนะครับสับปะรด ง่ายมาก ก็คือให้ฝุ่นให้ปุ๋ยธรรมดาครับเดี๋ยวเขาก็โต ให้เรารับประทานครับพันธุ์นี้รสชาติหวานมากนะครับ หวานฉ่ำอร่อยนะครับ ปลูกไปทานได้นะครับ ซึ่งทำทางฟาร์มของเราก็ปลูกไว้รับประทาน ไม่เยอะนะฮะ พอได้รับประทานนะครับ อ่ะมาดูต้นต่อไปกันนะครับ เห็นไหม ลักษณะพิเศษเขาจะ <laughs> มีหน่อ เยอะกว่าเพื่อนนะครับน่าจะกลายพันธุ์ ไม่ใช่กลายพันธุ์นะครับเป็นผิดปกติของเขานิดหน่อยนะครับแต่ทานได้นะครับข้างล่างทานได้โตนะฮะเนี่ย ลูกโตนะครับ อันนี้เป็น ต้นที่เขาเพิ่งออกลูกนะครับ ออกลูก จะเป็นสีแดงๆออกมาเห็นไหมเพิ่งออกมาเนี่ยเป็นลูกสับปะรดเล็กๆนะ เล็กๆเดี๋ยวเขาก็จะโตเรื่อยๆ ปลูกง่ายครับสับปะรดดูแลง่ายไม่ต้องรดน้ำก็ไม่ตายนะครับ ทนมากทนแรง เพราะ ใบเขานะครับนี่เห็นไหมใบเขานี่ จะเป็นกามห่อห่อนะฮะ ห่อไปเรื่อยๆเวลาน้ำค้างตอนเช้าตกมาครับเขาจะไหลลงไปนะครับ ก็สามารถเก็บน้ำค้างกินเองได้นะ เราไม่ลดเขาก็ได้นะครับแต่ถ้าจะให้ดีให้โตให้สวยก็คือต้องบำรุงเขาหน่อยครับให้น้ำ ให้ปุ๋ยเขาหน่อยนะครับก็คือ เวลาให้ปุ๋ยเราก็หยอดลงไปตรงใบเขาเลยครับตรงนี้อันนี้ เนี่ย ร่องใบร่องล่างๆนะฮะ หยอดไม่ต้องเยอะครับประมาณน้อยๆครับถ้าปุ๋ยเป็นปุ๋ยเคมีครับ หรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีเราก็ใส่หยอดลงไปแล้วครับแล้วก็รดน้ำเดี๋ยวเขาจะซึมลงไปเอง นี่ดูแลง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเราให้ปุ๋ยตรงนี้ มันจะเป็นการให้ปุ๋ยโดยตรงของเขานะครับปุ๋ยจะไม่ไปไหนจะซึมเข้าไปในต้นเขาเลยนะครับ เขาโตนะครับ ดูแลง่ายนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ อีก หน่อหนึ่งอันนี้ไม่ค่อยโตนะครับไม่ค่อยสมบูรณ์ นี่ฮะ ถ้าปกติแล้วเขาจะ มีแค่ หน่อเดียวขึ้นมาข้างบนครับนี่ ไอ้ตัวนี้นะครับที่เราจะเอา ไปขยายพันธุ์นะครับไปต่อพันธุ์ใหม่นะครับก็คือหักเอาตัวนี้ไปขยายพันธุ์ได้นะ แล้วก็ก็จะโตเหมือนอันนี้ฮะ นี่ที่เราปลูกไว้นะครับ อันนี้ต้นหนึ่ง นี่ นี่โตขึ้นมาหน่อยนะครับนี่ก็จะมี หน่อขึ้นมาอันนี้หน่อปกติของเขานะครับ จะมีแค่นี้นะครับมีหน่อเดียว ขึ้นมานะครับ จะสวยด้วยนะครับเป็น <coughs> พืชที่ปลูกไว้รับประทานก็ได้ปลูกไว้ประดับก็ได้นะครับนี่เป็นพันธุ์ปกติไม่ใช่สับปะรดสีนะครับตัวนี้ ก็ยังสวยนะครับ สีเขาตอนเด็กๆนี่จะสวย เห็นไหมครับ ต้น ต้นก็สวยใบก็สวยนะครับ นี่ ออกสีแดงๆนิดหน่อยเนี่ย ยิ่งออกลูกนะยิ่งสวยนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้มาดูอีกต้นหนึ่งนะ นี่นะ ก็ติดลูกดีนะครับสวยเหมือนกันครับเป็นพันธุ์เดียวกันนะครับ นี่ลูกหนึ่ง อันนี้แปลกๆเหมือนไม่สมบูรณ์นะครับ เหมือนจะ ตาเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับไม่เหมือนลูกนี้ดูนะ ลูกนี้จะเป็นตาตาดอกสมบูรณ์เห็นไหมครับได้รับการผสมนะครับ แต่เนี้ย ดูแล้วน่าจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับนี่ เราจะเก็บไว้ตัวนี้ไว้ต่อพันธุ์ใหม่นะครับ สับปะรดของฟาร์มของเรานะครับ นี่คือ สีม่วงๆนี่คือดอกของเขานะครับเห็นไหมครับ นี่ นี่คือดอกของเขาก็สวยนะครับเห็นไหม นี่นี่ก็สวย เป็นประดับได้นะครับ ใส่กระถางดีๆประดับได้ เป็นไม้ประดับได้เลยครับทนด้วย นี่ในดอกสีม่วงนะครับ วันนี้เขาก็จะแห้งนะครับ แล้วก็ลูกเขาก็จะโตออกเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราบำรุงบำรุงดีๆนะครับ ครับทางเติมฮักฟาร์มก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ ที่ ชมคลิปของทางฟาร์มจนจบนะครับ ถ้าถูกใจก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าทางเติมฮักฟาร์มจะมีผลผลิตทางการเกษตร อะไรมาให้ท่านชมอีกนะครับ ก็มี หลายชนิดพอสมควรนะครับ ก็โปรดติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับ ที่นี่เติมฮักฟาร์ม